หายเหนื่อยเลยครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากเลย
ครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห นี่แค่ประโยคสั้นๆนี่แค่ประโยคสั้นๆเมื่อกี้ผ่านไปสองเพลง
ครับ
นะครับผมทำไมถึงเลือกเพลงเมื่อกี้มาฝากพวกเขาอะครับ
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเพลงที่ที่สนุกแล้วก็ความหมายดีนะครับแล้วก็แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วมันร้องง่ายด้วย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะชอบไม่ชอบเมื่อกี้ ชอบใช่ไหมฮะแล้วเมื่อกี้แจกรางวัลไปเยอะทีเดียว
เยอะครับผม
แต่พี่อ๋อมครับเมื่อกี้พี่อ๋อมเนี่ย
อะไรนะครับอะไรนะ I love you
I love you สำเนียงเขาดีมาก
นี่ ฮะ
I love you เอออะไรนะลูกอะไรนะ โอ้โห
สำเนียงได้
เขาเรียกพี่ว่าเบบีนะ
ครับผม
พี่ครับเมื่อกี้แจกไปหลายรางวัลแล้วมีใครได้รางวัลไปแล้วยกมือครับผม
ครับ
ดีใจด้วยครับคุณโจสินได้รับรางวัลต่อไปครับผม เพราะรางวัลต่อไปพี่อ๋อมเป็นรางวัลที่พี่เขียนเองกับมือเลย
ครับ อ่ามีลายเซ็นด้วย
พี่เซ็นเองกับมือเมื่อกี้
ครับผม
ขอตัวอย่างครับผม ขอตัวอย่างหนึ่งตัว
อันนี้คือจะแจกยังไงดีครับ
นี่นี่นี่พี่อ๋อมครับอุตส่าห์เดินทางมาถึงแฟนชาวระนองครับเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมถือไว้ให้ ตัวนี้เลยครับผม
นี่ถ้าเกิดว่าได้ตัวนี้ไปจะใส่กันไหมเนี่ย
เออ ใส่เปล่า ใส่เปล่า <laughs> ผมให้พี่อ๋อมช่วยคิดคำถามดีกว่าคือคนที่ได้ไปจะต้องแบบว่าเป็นแฟนตัวจริงของพี่
โอ้โห รีบถามเลยดีกว่าครับ
เอาเกี่ยวกับพี่นะ
ได้ครับ
เอาเกี่ยวกับพี่อ๋อมนะครับผม
ได้ฮะ
คนแรกที่ยกมือก่อนสองมือนะยกสองมือก่อนนะครับให้คำถามจบก่อนไหมล่ะเจ๊เออเอามือก่อนเอามือลงก่อนมือลงก่อน เอามือลงนะยกสองมือขึ้นมาไวที่สุดคนแรกเป็นคนตอบนะครับด้านหลังถ้าอยากตอบต้องมาหน้าเวทีแล้วไม่สามารถโยนไมค์ให้ได้มันไกลเกินไปนะครับคำถามคือยกมือก่อนตกรอบนะฮะคำถามคือ อ๋อมชื่อจริงชื่ออะไรครับ คนนี้เขาไวจริงพี่
อ่ะครับผม
เฮ้ยนี่ไม่เป็นมันแท้ไม่รู้นะเว้ย
นี่ถ้าตอบผิดกลับบ้านเลยนะ
เออ
เอออ่ะไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
คำถามคือ ไม่มั่นใจแล้วชัวร์เปล่า
ไม่มั่นใจ
เดี๋ยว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 รางวัลอยู่นี่ เฮ้ยขนาดตกไปยังเอาเลยพี่ ขนาดตกมือคำถามเบาๆเบาๆฟังคำถามคำถามจะถามว่าพี่อ๋อมอัครพันธ์ชื่อจริงชื่ออะไร
อ่ะ เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะเนี่ย
ผมบอกไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วนี่
อะไรนะ อัครพันธ์
อ่ะ
อัครพันธ์
ไม่เอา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 ใหม่อ่ะ
อัครพันธ์นะ อัครพันธ์อะไรนะ
อัครพันธ์นะมาศโอเค
ถูกไหม มามารับรางวัลมารับรางวัล เดี๋ยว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 กุลสตรีไทยกุลสตรีไทยเออเดี๋ยวให้พี่อ๋อมเป็นคนมอบแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
อ่าถ่ายรูปทางด้านนี้ รางวัลคือเสื้อนะรางวัลคือเสื้อ ปรบมือให้นางด้วยปรบมือให้นางด้วย ครับผมรางวัลคือเสื้อลูกเอ้ย <laughs> ปรบมือให้ด้วยนะครับผมนี่ครับพี่อ๋อมครับ